ต่อเขาครับดีคือเอาละครับ
ไอ้แดงพลักไป
ไม่
นี่ เราเวท
ดูว่าจะไปทางไหน
เอ็นเหลือได้กองแกงเลยนะก็กองแกงได้เลยนะ
นี่
ครับ
ตัวทองไทยน้ำหนักเยอะกว่าครับ
นี่ ลูกที่มันแต่นั้นคือมันพาเพื่อนมานี่พาเพื่อนมานี่ หน้าที่ทองมัน หน้าที่ทองมาแล้วนี่ นี่ตัวใหญ่พาตัวเล็กตัวเล็กพาตัวใหญ่ นี่ นี่วัดไปแดงพาไปจังหวะนี้กองไฟแดงแล้วนี่พักไปอยู่ไม่อยู่ลำได้นะครับระวังนี่กองแกงครับพยายามที่จะไปพ้นนี่มันจะไปมันจะอยู่จะไปมันจะอยู่จะไปวัดลำได้ลงลำได้ลงลำได้ลงตอกจังหวะนี้กองแกงเล่นไม่เล่นไม่เล่น
นี่คือลูกเก๋าเลย
เออ นี่ลำลำได้ลำได้ไม่ได้ลำลำเล่นไม่เล่นไม่เล่นเล่นเล่นไม่เล่นนี่ นี่ไปอีกครั้งหน้าที่ทองหน้าที่ทองอีกครั้งหน้าที่ทองอีกครั้งหนึ่ง นี่ ยกยกยกไม่เบอร์ แดงไปลังมานี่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 เหลือก้าตาเหลือก้าตาไว้นี่ นี่ อาการของแกงไม่ดีนะครับนาทีนี้กองแกงเดิน กองแกงเดิน เดินได้ใบเดียวกับแดงได้ใบเดียวเอวแดงได้ใบเดียวเอ้ เอ้ กองกองแกงเดินนี้นะครับกองแกงเดินนี้ ป้าแดงก็เดินนี้ด้วยครับ แดงได้ใบเดียวครับ หน้าที่เป็นหน้าที่ตายหน้าที่วิกฤตนะครับเอา กองแกงเข้าไปเข้า เก่าว่าเก่าว่านี่นี่ นี่ ไอ้แดงพลักมาแดงอย่างนี้ พร้อมอยู่พร้อมไปนะครับหน้าที่นี้แดงเดินนี้ แดงแรงนี่หน้าที่ทองเป็นกล้องน้ำหน้าที่ทองเป็นกล้องน้ำ นี่แดงแรงแดงแรง เออ ไป กองแกงชนะครับกองแกงชนะ เกือบแพ้แต่ไม่แพ้ เลี่ยมว่าใจเหลือเกินครับ เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่อีกไฟนึงต้องกองแกงนะครับ
ของแน่คือของไม่แน่บางครั้งบอกแล้วมองว่าแน่แต่มันไม่แน่ครับท่านสสครับ
ครับคงจะทุกข์ใจแควนๆทางบ้านดีนะครับ
นี่จังหวะที่ชิงไหว